ต่อไปเป็นการผ่าเกียร์ครูซลูกที่สี่ ลูกที่สามเสร็จไปแล้ว ส่งมาแล้วสองลูก ลูกที่สามเสร็จไปแล้ว ไอ้หนิงเขียนที่อยู่ยังอุปนพะ น้องสายตัวตายตัวแทน เอาให้หมด นี่ตัวขอเคาะงัดมา หรือแล้วจำ นี่นะ ขอมาเคาะ เลยอ่าแล้วยึกๆเลยเฮ้ยนี่ตุ้ย นั่นแหละหนึ่ง พลาสติกหาย พลาสติกแตก
อ้าว บอกแล้วรื้อมาแล้วลูกนี้รื้อมาแล้ว
อืม ดึงมาแล้วไม่เป็นไรขออะไรอยู่ครบ
แต่ตอนนี้พลาสติกหายไปแล้วหนึ่งชิ้น
ไม่ทึกไม่ต่างเป็นหลัง ลืมมาแล้วก็ไม่โอ้ยโอลิบิน ลืมมาแล้วก็ไม่เป็นไร อันนี้คู่ของแท้นี่นี่พันพันแปดพันหกซื้อก็พันหก เอาทีละข้างข้างนี้ก่อน
อันนี้
เออยึกๆขึ้นมา เออ ช้าๆใจเย็น นั่นแหละ เออรุนแรงไม่ได้รุนแรงยิ่งติดเออใจเย็น โซ่ไหนดูมาโซ่ดิ มาโซ่ไม่มี ใส่โซ่คว่ำมา ไม่ใช่ออกตรงนี้ตรงนี้ข้อนี้ข้อนี้ เออ
กินครับ
มีชิ้น อืมไม่เอาออกไม่เกี่ยว ท่อนโซ่ดึงท่อนโซ่เออท่อนโซ่ท่อนโซ่ นี่ นี่เออมันอยู่ท่อนนี้เดี๋ยวเอานี้ออกกันดิ
นี่ไม่ออก
อืมเดี๋ยวนะ อ่ะดึง ช้าเออยากเลย เออใส่ใส่รวมๆไปเอาไปชุดไป นี่นี่เอานี่ออก เอาที่อยู่ด้านบนออกหมดก่อนเออนั่นแหละจะไม่ติดไม่ใช่ไม่ใช่เออนั่นแหละถูกต้อง เอาเลย อืมเนี่ยดำๆนี่ออกแตก อ่า นู่นออกเนี่ย นั่นแหละ อืม ใส่กลมเป็นใหญ่ เอางัดด้านที่ขอบก่อนเออขอบอยู่ไหนนั่นแหละ โอ้น้ำมันแดงเชียว อะไรอ่ะ อ่า หัวมึงละทอนแสงนี้หายเลย อ่าเอามาชุดนี้ พิจารณาก่อนแล้วก็ค่อยยกจับพิจารณาดี มันอยู่ยังไงพิจารณาดีลูกปืนมันอยู่ไงเรียงไงดูดีๆ อืมอันนี้ความรู้หงายดูดีเอ่อมีร่องมีรอยมีร่องมีรอย จะให้จำไม่ได้เรียงเดี๋ยวมันก็คนอื่นมันซะกระจาย จำไม่ได้อีก อ่าถ้าคัด ไม่เหมือนกันมีร่องใหญ่ร่องเล็ก อันนี้ร่องใหญ่อันนี้ร่องเล็กอันนี้ร่องเล็กอันนี้ร่องใหญ่ ดูตรงๆ เออ เอาขึ้นพร้อมๆกันใจเย็นๆค่อยๆช้าๆเออนิ่มนวลนิ่มนวลเอ้ย แรงๆไม่ได้เป็นรอยบี้มันมันนิดเดียว มือต้องนิ่ง ขัดแล้ว ลงไปใหม่ ระวังมือ เอาตัวนั้นออกก่อน
ตัวไหนอ่ะ
เออตัวที่มึงจับเมื่อกี้เนี่ยเอาตัวไหนออกก็ได้ตัวไหนจะจับถนัดดึงเลยเออ อันนี้ติดชุดล่างมั้ง อ๋อติดชุดล่างเอาตัวนี้ก่อนเนี่ยเนี่ยที่จับเมื่อกี้ ตรงๆทีเดียวจังหวะเดียวเอออึ๊บ นั่นแหละ ยาวอยู่ด้านล่างสั้นอยู่ด้านบน อ๋อเขาเนี่ยยกขึ้นมา นั่นแหละ ใส่ถาดดูดิ นี่ใส่ถาดดูดิ เอาให้หมดเอากินลูกสูบด้วย อ๋อ อ่านี่ ลูกปืนด้วย
นี่เหรอนะ
เออ ล่างล่างสุด ลองกลางลองกลางล่างสุด ตรงกลางนะตรงกลางนะดำดำกลมๆนะตรงกลางนะลองใหญ่ๆนี่ขอบนอกอะขอบนอกอะนี่ฮะนี่แค่นั้นตรงกลางอะ ลูกปืนเห็นปืนไหมเนี่ย เนี่ยตรงกลางเนี่ย นี่อยู่มาเออ
นี่นะ
ลงไปอีกขอบนอก เออ ดึงมาเอากีบปากยาวดึงมาลูกสูบอะ
นี่มา
ลูกสูบเนี่ย
ตัวไหน
นั่นน่ะขอบนอกน่ะมันดำๆน่ะ
นี่นะ
เออเอากีบดึงมากันมา แปดนาทีโอ้ใช้เวลานานมาก แล้วก็ลืมชุดนี้ด้วย อ่ะเอาตัวนี้ปั๊บ พอหมดแล้วนั่นหมดแล้ว เดี๋ยวปั๊บ นี่ ซี วี อีกหน่วยหนึ่ง โอเคเอาละคันชุดนี้ ซื้อปั๊มมา อะไรพร้อม กองพลาสติก พลาสติก แล้วก็ไอตัวที่แตก ผ้าพัด ชุดซ่อม ชุดเกณฑ์ซีน ครบชุด เผ็ดไม่มีเพราะไม่เสีย เดี๋ยวก็ดูสภาพไป แล้วสภาพมันจะเปลี่ยนไปเป็นของใหม่ <coughs> โอเค